อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาในรายการคุยชิวๆ on Tuesday
On Tuesday.
เราก็จะมาพบกับข่าวสารร้านพี่แล้วก็ความเป็นไปในร้านว่ามีอะไรบ้าง อย่างอื่นเลยอันแรกเลยมีอะไรมานำเสนอของบริษัท
เฮ้ยพี่พงษ์ถืออะไรอยู่
Nation
พี่พงษ์ถืออะไรอยู่
ใครที่ไม่รู้จักโดราเอมอนจะมีไหมในประเทศเรา
อื
ไม่มีนะ
ม
คือเขาทำเป็นกล่องมานี่เลย
โอ้
นี่ แล้วเป็นรูปประตูเปิดมานี่ ประตูไปไหนก็ได้
ว้าว
ข้างในนี้บรรจุโดราเอมอน 24 เล่ม 24 เล่มที่เป็นแบบว่า movie อ่ะ
โอ้โห
ที่มันเล่มเดียวจบ ตอนแรกก็ไดโนเสาร์ใช่ไหม ถ้าใครเคยดูก็เนี่ยอยู่เนี้ยทั้งเล่มมันเป็นตอนเดียวเนี่ย ใน Lazada Shopee พี่มีแล้วนะ มีละ
โอ้โห
3,270 เรื่องต่อไป นี่เลย พี่มีสินค้าใหม่มา ไม่ต้องขยับ นี่เลยไอ้ตากล้องจะขยับอย่างนี้ไม่ทันคุยอะไรกันเลย นี่นะครับเป็นเม็ดจะเรียกเม็ดคอก็ได้นะ โอ้โห สีพี่มี 20 สีอ่ะ
เป็นโทเค็น
จะเรียกอะไรก็ได้เม็ดคอนับพลังชีวิต โทเค็นโทคาราลาลาลันอะไร
หิน
เฮ้ยมีสีแปลกๆคือสีดำเนี่ยนะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
ดำปีเลยดูดิ
นี่ดัง
พี่ก็เลยลองมาลองขายดูแล้วเริ่มตกเม็ดละบาทนะ เนี่ยเม็ดละบาทเองดู นี่เม็ดละบาท แต่ว่าถ้าซื้อเม็ดเดียวเดี๋ยวมันต้องมีคนซื้อเม็ดเดียวแล้วให้พี่ส่ง
อ่า
ค่ากล่องพี่เบ็ดเสร็จก็ประมาณ3 บาทกว่าๆละ ซื้อเม็ดเดียวพี่ก็ขาดทุนเม็ดละบาท พี่เลยขอเป็นเซตหนึ่งเนี่ย30 ลูกนะครับ30 เม็ด นี่แล้วก็มีแบบคลาสสีให้เลือกอะไรเงี้ยอ่ะ นี่สีเหลืองนะลองดูมีหลายสีมี 20 สี ไปเลือกดูนะครับใน Shopee Lazada นี่โอ้มันมีคล้ายของญี่ปุ่นด้วยนี่เม็ดละบาทเองไปซื้อทำไมของแพง อันนี้ในนี้ประจุ103 เม็ดเหรอเดี๋ยวพี่มีเยอะสั่งมาเลยไม่ต้องกลัว เนี่ยเม็ดละบาทแต่ว่าเซ็ตหนึ่ง30 ลูก แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูของที่ออกวันศุกร์นี้กับของ pre-order พี่ไปดูกันไป เดี๋ยวก่อนไปดูของที่มันออกกับ ที่จะ pre-order พี่แจ้งข่าวสารก่อนว่า ปีใหม่ปีเนี้ยก็แข่ง วันเสาร์เลยปีใหม่ไปอะคือเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเสาร์ที่26ไปแข่งที่ร้าน2แล้วก็ปกติปีใหม่พี่จะแข่งคู่ พอวันที่6ยังไปตกที่ร้าน2นี่มันจัดลำบากเพราะพี่ไม่อยู่ พี่ก็เลยขอเลื่อนมาอีกเสาร์หนึ่งคือหลังปีใหม่เสาร์แรกของหลังปีใหม่อ่ะ จัด น่าจะเป็นคู่แล้วก็ปีใหม่ ปีนี้พี่อาจจะ ร้านพี่อาจจะไม่ได้กินหมูกระทะกันนะน้องๆที่ดูอยู่เพราะว่าโควิดมันเริ่มมาอย่าลืมนะต้องล้างมือนะครับ ช่วงนี้เริ่มมากันแล้วก็กาดจะตกล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากด้วยเวลาไปไหน แล้วก็ หลังจาก เสาร์แรกของเดือนมกราคือเสาร์แรกของปีใหม่ก็คือเราจะจัด น่าจะเป็นแบบคู่ประมาณนั้นส่วนเสาร์ถัดไปก็จะเป็นเสาร์วันเด็กคือเสาร์ที่2พี่จะจัดให้เด็กประถมใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าแวนการ์ดบัดดี้แบทเทิลให้2ชีวิต
มิสเตอร์เพมด้วยไหมครับ
นี่ มิสเตอร์เพมด้วย คราวที่แล้วมิสเตอร์เพมมันก็แชมป์เพราะมันได้2ชีวิต มันยังไม่ได้ใช้สักชีวิตเลยมันได้แล้วมันมีกันเหนียวอีกชีวิตหนึ่งเดียวเดี๋ยวเราไปดูของใหม่ที่กำลังจะออกดีกว่าป่ะ pre-order ไว้ด้วย อ้าวที่เราจะมาแจ้งข่าวสารก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ มี deck โคนันกับ deck
องค์กรชุดดำ
องค์กรชุดดำ
ตัวเล็ก JP
กล่องละ145 บาทอันนี้พี่ไม่ได้ขึ้นเองนะครับเป็นของบริษัทของคิดคิดเขาประกาศแล้วว่า145เหตุผลก็เนื่องจาก ทางคิดคิดจะต้องจ่ายลิขสิทธิ์ของโคนันอะไรประมาณนี้ก็เพิ่มนิดหน่อยนะแล้วชุดใหม่ๆนี้เขาจะปรับเป็น135นะครับต่อไปเนี้ยภาค V กับภาคชินชุดใหม่ๆตอนนี้จะเป็น100น่าจะ135แล้วถ้าพี่จำไม่ผิดส่วนนี้ก็จะแพง10 บาทก็เป็น145พี่ pre-order แล้วนะใน Shopee Lazada มาเลยหรือจะไปซื้อวันศุกร์เลยก็ได้ครับของพี่เริ่มส่งวันศุกร์ที่25นี้เลยนะ ต่อไปออกวันศุกร์เหมือนกันมันก็จะเป็น KDX 14 กับ KDX เฮ้ยหนูมันเรียงภาพดิ KDX 13 กับ KDX 14 จริงๆเราต้องเรียงจากซ้ายไปขวานะแต่คนทำมันคงจะลืมอะ เราไม่รู้ในเว็บใน Shopee พี่เป็นอย่างนี้บอกไม่รู้นะ
ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะครับเนี่ย
น้องๆอย่างงงนะครับคือ13มันต้องอยู่ทางซ้ายแต่ว่ามันไปใส่ทางขวาเดี๋ยวเวลาเลือกซื้อใน Shopee เนี่ย น้องก็ไปดูเลขกันแล้วกันนะ
ดูเวิลด์ดูเวิลด์
ดูเวอร์แล้วตอนเลือกสินค้า นี่เรียงกลับกันเปล่าเดี๋ยวพี่เช็คให้เลย มีคาตานะนะครับ คาตานะ World KDX 13 กับ Magic World KDX 14 คือ
เฮ้ย คาตานะ
พูดมาเลย
คาตานะ14ส่วนเมจิก 13
โอ้ จริงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ตรงหัว
โอ้โหทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
นะครับ
อะไรเนี่ยเราต้องเปลี่ยนรูปไหมเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
โอ้ต้องเปลี่ยนรูปเลยเนี่ย
กันให้
โอเค ปรากฏว่าไอ้คนทำมันลงผิดลืมมันซะเลยนะคือ13มาอยู่ตรงนี้
13 เมจิก
13 ก็คือเมจิก
ให้ลง
ผิดในลงในนี้ลงผิด
หน้าปกในช็อปนี่คือหน้าปกใน Shopee พี่เลย Shopee พี่ลงผิดแต่ว่าไอตัวเลือกสินค้าถูกนะน้องเวลาเลือกดีๆเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนรูปให้แต่ตอนเข้าไปเลือกสินค้าเนี่ยถูกแล้วก็คือ13คือ Magic World นะครับเรียกว่า Magic คือในคิดเรียก Magic แต่เราก็เรียก Magic อะไรก็ได้แล้วแต่เหมือนกัน
แล้วก็ ตามเข้าไป
ส่วน14เนี่ยไม่ใช่13นะ14เนี่ยเป็นคาตานะ World คือพวกเนี้ย เราซื้อแล้วต่อภาคใหม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าก็รอพอสมควรใช่ไหม
ครับ
ซื้อไปเล่นก่อนผสมของเก่าก็ได้ถ้าใครมีนะ
ก็ รอไม่นานหรอกครับเพราะว่าอยู่ประมาณชุดสอง
กี่ อ๋อชุด2ก็ประมาณกุมภาเอาไปเล่นก่อน
อ่า ชุดสองชุดสามประมาณเนี้ยอยู่ประมาณกุมภา
อ๋อประมาณกุมภามีนาซื้อไปเล่นก่อนได้เลยเพราะไม่แพงถึงเวลาตอนนั้นอาจจะหมดนะครับ
อ่า
เรามีแล้วก็รีบซื้อไปก่อนราคามันไม่แพง หลังจาก บัดดี้ไฟเสร็จแล้วก็มีโคนันกับ KDX 13 กับ 14 นะอย่าลืมนะพี่ภาพมันผิดแต่ว่าตัวสินค้าถูกไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นแวนการ์ดครับโอ้โหสุดคุ้มมาอีกแล้ว
ซีดี
59 บาทจะเป็น CD 22 แต่ว่ามีสัญลักษณ์คือ
EX
EX ก็คือใครที่เคยซื้อ CD 12 22 มาแล้วเนี่ยจะเหมือนเดิมแต่ EX เนี่ยจะเพิ่มหลายใบ
ส่งการมาให้
เดี๋ยววันศุกร์พี่จะรีวิวทุกกล่องเลยว่าเพิ่มอะไรบ้างที่แน่ๆก็คือพี่ดูแล้วล่ะที่แน่ๆมีคิฮิวคิกับฮิวภาค
โอ้โห
V
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปซื้อนะครับซื้อนี่ ไม่ต้องไปซื้ออีกเลยนี่เหมือนกันเอาฟาฟอสฟาฟันให้ไฟเฟ CD 8 แล้วเพิ่มด้วย EX เห็นไหม
EX
EX ก็แหม EX สเกะโอ้โห ทำภาพผิดแล้วยังมา action อีกนะมึงไอคนทำภาพผิดทำเป็นอยู่ข้างๆพี่สำเนียงไม่ถูกว่า EX โอ้โหเดี๋ยวจะไปเคาะฟันเหยินมันเดี๋ยวก่อน
ท่าน
นี่นะครับ อันนี้ก็ให้ V ให้ภาค V เหมือนกัน trigger ภาค
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ครับพอดี
V นะครับเป็นคีกับฮิวให้อยากลีกอย่างละกี่ใบใครจำได้มั่ง โอ้พี่จำไม่ได้ว่ะ2 ใบเปล่าวะ2หรือ4ใบวะ
เดี๋ยวเรามา
น่าจะอย่างละสองนะ
จำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ว่าในรายละเอียดสินค้าเรามีบอกไหม
อ่า
มี list อยู่เปล่า
มี list ไหมในสินค้ามี list นะ เดี๋ยววันศุกร์พี่จะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง
ให้อย่างละสองครับรายละเอียดสินค้าลงไว้แล้ว
ให้อย่างละสองในรายละเอียดในรูปเรามีนะบางคนน้องๆถามมาพี่ครับไอ้นี่ได้ยังไงคือเข้าไปดูแล้วไปดูรายละเอียดสินค้าพี่จะบอกไว้เรียบร้อยอย่างละ2ใบเนี่ยพวกคีฮิวอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออย่างละ2กล่องแน่
ครับใช่ครับ
รวยไม่ใช่ ซื้อกล่องเดียวก็ได้ไม่เป็นไรแต่ไม่เก่ง ต่อไปนะครับ
หืม
เราจะมาพูดถึงภาค V เนี่ยแนวแวนการ์ดมาแล้วนี่เราทำ pre-order ไปแล้วมันจะออกประมาณ13 มกราหรือ20 มกรากลางๆเดือนน่าจะ13นะครับ13 มกราเป็นภาคใหม่ของแวนคอร์ดสำเนียงได้ไหม
ก็โอเค
โอเคนะ ภาค V นะครับเป็นภาคใหม่ซึ่งตัวเอกก็จะเป็นลูกของ ไอจิ
เอ้ยไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ใช่
เอ้
<laughs> ลูกอะไร
ไม่ใช่
ย
จิ
ไม่ใช่คือบัดดี้อะมันพระเอกตัวใหม่เป็นลูกของพระเอกเก่าไงแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้รีภาคไง
เดี๋ยว นี่ อันนั้นมันเดี๋ยวเอาพี่งงเอาใหม่ ขำตัวเองว่าคือบัดดี้เนี่ยเป็นลูก
เป็นลูกของพระเอกเก่ากาโอเป็นลูกของกาโอ
อ๋อโอเค
มันเป็นลูกกาโอแต่นี่ไม่ใช่ลูกนะครับไม่ได้เล่นมุกครับพี่ลืมจริงๆเนี่ย
อันนี้คือไอจีเป็นตัวไอจีรีเมค
อันนี้ คืออันเนี้ยภาคนี้นะครับใครที่เคยดู ไอจีเนี่ยเล่นแบบเทพสุดยอดแล้วใช่ป่ะ จบภาคเก่าแล้วไอจิจนมาถึงภาค จีก็เป็น
ภาคจีก็จะเป็นโคโน่
โคโน่ก็เหตุการณ์ดำเนินมาเรื่อยๆแต่อันเนี้ย เหมือนกับย้อนกลับไป 6-7 ปีที่แล้วเลยไอจิยังเล่นการไม่เป็นแบบว่าเพิ่งซื้อ deck ใหม่
จะ
มาเริ่มใหม่เลยเจอกับ
อ่อนๆเลยอ่อนๆ
ใครเคยเลยแบบอ่อนๆมาเจอกัน เริ่มใหม่เลยแล้วก็เปลี่ยนกฎกติกานิดหน่อยเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูตอน หลังจากวันศุกร์พี่ เอ้ยไม่ใช่สิหลังจากออกวันที่
13อ่ะ
13
ประมาณวันที่13
เมื่อกี้พี่บอกอะไรออก13มางงแล้วเนี่ย
3หรือ20
เอาชุดนี้ใช่ไหมเอาเมาแล้วเฮ้ยพี่เริ่มมึนแล้วเนี่ยออกเยอะเกินอ่ะอันเนี้ย
ใช่ครับ
pre-order ไว้ละประมาณ13มกราน่าจะ13มกราวันพุธที่13หลังจากออกพี่จะรีวิวแล้วก็พี่จะมาลองเล่นให้ดูแล้วก็จะอธิบายกฎหมายให้ฟังก่อนจะออกด้วยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบอกแน่ๆ ย้ำนะครับว่าวันศุกร์นี่ออกเพียบเลยมีโคนันกับชุดดำ145แล้วก็มีคาตานะกับเมจิก
ไม่ อ่า
กล่องละ 59เมจิก13นะ
อ่า
KDX 13คาตานะ KDX 14แล้วก็ CD 22ของเกียร์
EX
เป็น EX ให้คีกับฮิวอย่างละ2ใบ แล้วก็ CD 08ของอควาฟอสมา
CD 08
Alpha Force
ฟาดฟันให้ไขว้เฟ ให้ทิกวีมาด้วยคือคีกับฮิวอย่างละ2ใบอ้าวต่อไปไหนๆก็เรื่องการ์ดเสร็จเรามาเรื่องการ์ตูนกันบ้างเพราะว่าร้านพี่เป็นร้านการ์ตูนนะครับ เอาตอนนี้ที่ขายดีแล้วกัน คือติด1ใน10อ่ะคือนี่อันแรกเลย Black Clover เล่มอะไรละ
แบ็ค
ไม่ต่ำๆนะเล่มอะไรละ
ขึ้นนิดนึง
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ลงเยอะเกินลงเยอะเกินเมื่อกี้
25 ลงแค่เกินโอ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวพอดี
เคกลางเป๊ะเลย
นี่ Black Clover 25ใครไม่มีอ่าน ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครซื้ออยู่ก็ออกแล้วนะครับออกมาสัก 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นมหาเวทดูดกะกาวไม่ใช่
<laughs>
มหาเวทผนึกมารนี่เล่ม10อันนี้เป็นฉบับแก้ไขนะครับที่ออกมาสักเดือนกว่าๆนั่นคือฉบับผิดตอนนี้แก้ไขใหม่แล้วประมาณ2อาทิตย์ก่อน เพิ่งแก้ไขมาแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนี่เลย
อ๋อ
วันปีดวันปีด
อันดับหนึ่งเคยเป็นหรือเปล่า
อืม
ใครที่เชียร์วันพีซก็ช่วยกันซื้อหน่อยเราจะได้
ช่วยกันหน่อยครับสาวกวันพีช
ทวงเบอร์หนึ่งกลับมาหน่อยว่าแต่สู้ยากสู้ยากจริงนะโอ้โหมันแรงจริงนะดาบพิฆาตเนี่ย
เฮ้ยแต่วันพีชใกล้ใกล้ใกล้ครบ1,000 ตอนแล้วนะอ่า
เอ้ยปล่อยมาเนี่ยไม่ต้องเลย
เราไม่บอกเนื้อเรื่อง
ไม่เอา
เนื้อเรื่องเราไม่พูด
ไม่ต้องมาพันปวงคนตอนเนี่ยพวกอ่านในเน็ตไม่ต้องมายุ่งกับพี่
เราอ่านทุกลิขสิทธิ์
นี่เลยแล้วก็ต่อไปก็ Spy Family การ์ตูนแรงเหลือเกินนี่ที่แรงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โห
ในเว็บพี่มีทั้งนั้นเลยนะครับ Shopee เนี่ยแต่เรื่องเนี้ยพี่แนะนำเลยว่าให้อ่านสนุก
ครับผม สนุกสนุกมาก
เฟี้ยวมาก
ใครชอบแนวแบบสายลับสายลับ
แล้วก็นี่เลย
สนุก
เอาไหนก่อนดี นี่ออกก่อนนี่
อือหือ
ไทยเอาออกพอๆกันดีกว่าไททัน2
32
32
32ใครที่อ่านอยู่ก็ซื้อนะถ้าใครไม่มีก็
ครับ
ไม่ต้องซื้อก็ได้ก็ดูเมะไปแต่ว่าถ้าจะซื้อร้านไม่มีครบนะไปดูเลยใน Shopee พี่เนี่ย
ครับผม
Shopee Lazada มีหมด ต่อไปก็นี่เลยดราม่าแฟนเช่าสุดสวย
โอ้โห
นี่กำลังมันเลยเล่ม15เนี่ย
อืม
ออกมา15เล่ม
ครับ
ที่ร้านพี่มีครบเป็นชุดก็มี เล่มพิเศษก็มีนะไปดู
ซึ้งซาบน้ำตาไหลกันไปก็มี
แล้วก็นี่เลยสุดท้ายต้องเป็นเบอร์หนึ่ง นี่เลย fan book ส่วนในเล่ม21เนี่ยพี่อยู่ตรงนี้มั้ง แล้วก็เรียวๆกันนี่แหละ21ออกนานละ22กำลังน่าจะออกเดือนนี้แหละทันมองไม่รู้นะนี่แต่ว่ามันออก
โอ้
fan book มากับนิยายฮิวหยิบนิยายมาหน่อยเร็ว นี่เป็น fan book นะครับคือข้างในเป็นตัวละครพี่รีวิวไปละไปดูได้ส่วนนี้เป็นนิยายของ movie อะรถไฟดนตรีไม่ใช่
รถไฟ
รถไฟสู่นิรันดร์
รอเดี๋ยวพี่ลืมไปเรื่องนี้ อยู่ใกล้ๆเลย แหมเรียวจริงๆไม่มีการเตรียมกันเลยนี่เลย ที่มาแรงแบบไม่รู้ไม่ชี้
โอ้โหแผ
นี่
แผนลับดับ
นลับดับ
คือ
ศัตรู
ศัตรูฆ่าไม่ใช่
น้องๆคงรู้จักพี่ฮิวนะไอพี่ฮิวมันซื้อไปเล่มหนึ่งบอกเฮ้ยอะไรวะขายดีมันชอบตามกระแสพอขายดีปุ๊บพี่พงซื้อไปอ่านมันเอาไปเล่มหนึ่งบอกโหโคตรมันเลยพี่แต่ก็แล้วแต่นะ
เอ้ย คือแบบเนื้อเรื่องมันพลิกมาใครชอบพลิกๆเนี่ยแนะนำให้อ่านเลย
ใคร หมายถึงว่ากินไปเผ็ดไปร้อน
เผ็ดเผ็ดแทน
อ่าแทนแทน
เอาไม่ใช่แทนอันนี้นะ นี่แต่ว่าเนื้อเรื่องมันซับซ้อนไหม
ก็ค่อนข้างซับซ้อนพลิกไปคือถ้าเกิด
พลิกไปพลิกมาแต่สนุก ออกมา6 เล่ม
ใครไม่ได้อ่านหน้าหลังไม่ได้อ่าน spoil อะไรมาก่อนเนี่ยคือแบบจะหูเอางี้เลยเหรออย่างงี้เลย
เนี่ยเอางี้เลยใช่ไหม
โห
แต่ว่าแอนิเมชันมีนะนี่เล่ม6ก็ออกมาจาก6เล่มแล้วไปดูที่แอนิเมชันก่อนได้แล้วก็ค่อยมาซื้อที่ Shopee Lazada พี่วันนี้ก็แนะนำการ์ตูนพอสมควรแต่ที่ฝากไว้คือโดราเอมอน โดราเอมอน
โอ้โหประตู
3,700เอ้ย 3,220นี่เอาละเราลากันด้วยโดราเอมอนแต่ว่าการ์ตูนที่พี่แนะนำไปเนี่ย
เอ้ย 3270
พี่ 3270พี่บอกอะไรวะ
งี้
3220
อ้าว3270พี่ก็ไม่อยากให้วงการการ์ตูนมันตายไปเพราะร้านตอนนี้อยู่ยากมากเลยครับโชคดีที่ ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมาปลุกกระแสทำให้ ร้านพวกพี่ได้พอจะขยับเริ่มจะลืมตาอ้าปากทำให้น้องๆที่อ่านดาบพิฆาตก็มาอ่านอย่างอื่นด้วยน้องๆการ์ตูนที่พี่แนะนำไปเนี่ยสนุกทุกเรื่องเลยลองดูนะ เราก็อยากให้การ์ตูนกับการ์ดเราจึงอยู่คู่กันไปเรื่อยๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ